คุณหมอช้อปน่ารักมาก ให้เกินร้อยเลยค่ะ หน้าเล็กลงจนมีคนทักว่าผอมลงไหมขอให้พรีม่าคลินิกดูแลเราไปอีกนานค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้ยนะคะ มาทำโบท็อกซ์อะค่ะ แล้วก็คือเคยทำมาแล้วแต่ว่าไปทำคลินิกอื่น แล้วก็ลองผิดลองถูกไปคลินิกนั้นคลินิกนี้แต่ไม่เคยได้ผลเลย ไปคลินิกที่อื่นเนี่ยค่ะบางทีคุณหมอก็คนละท่านนะคะ ซึ่งเราบางทีก็ปรึกษาคุณหมอนี้ไว้แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งมาคุณหมออีกคนนึงก็เลยรู้สึกว่าเราต้องหาคลินิกที่มีคุณหมอประจำคุณหมอให้ดูทุกกระบวนการขั้นตอนมีการแกะต่อหน้าแล้วก็ฉีดต่อหน้าเลย ซึ่งที่ผ่านมาก็รู้สึก fail มาตลอดเลยว่าเราเห็นแต่เป็น syringe ที่เขาดูดมาฉีดให้เราเนาะจำนวนเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่นี้เราก็ไม่ทราบเลย คุณหมอช้อปน่ารักมากให้เกินร้อยเลยค่ะ ฉีดโบท็อกซ์มาเดือนหนึ่งแล้วเห็นผลชัดเจนเลยจากหน้าเราที่แบบว่าบานๆตอนนี้หน้าเล็กลงจนมีคนทักว่าผอมลงไหมคิดว่าแน่นอนขอให้พรีม่าคลินิกดูแลเราไปอีกนานค่ะ ค่ะก็อยากแนะนำนะคะ ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอช้อปดูได้นะคะ ไม่มีค่าปรึกษาอะไรเลยค่ะ ก็ปรึกษาให้ฟรี เราไม่ได้เข้ามาได้แต่ความสวยนะคะ เราก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ